นี่ปลูกสวนเลย
อันนี้ปลูกมัน
อะไรอุ้ย
โอ้ยน่า
โอ้โ
น่า
รักอ่ะ
ห epic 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 เดี๋ยวเราจะให้ทีมกันเองของเรา
รักเชียว
regen
น่ารักอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ค่อยเป็น potato เลยนะ
เดี๋ยวเอาแค่โอเคไปก่อนดูไม่ออกมันคืออะไร
นี่เขาสร้างนรกเหรอ
นู่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft hypixel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย ใครเอ่ย
สวัสดีครับ TC KUMA ครับผม
เย้เย้
เย
อีก้คนค่ะ
พี่เปครับพี่เปจากนักวาดแมวดำครับ BKNEKO 2409จ้ะ
เย้
เขาพี่ลิงครับ
ไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ความเนียน
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
พี่ริงนะครับ
อย่ามาเนียน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตี้กันเลยดีกว่า โอเค พี่กิจชวนตี้เลย
ใครหัวตี้ โอเค let's go
Let's go
ความเล่นไม่เป็น
วิธีการรับตี้นะคะ ให้กดตัวทีขึ้นมาแล้วก็กดคำว่าจอย เดี๋ยวรอให้พี่กิจชวนแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ครับผม เอาหัวพี่ลิงออกเลยสงสารพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงน่าสงสารเลยมาอยู่บนหัวพี่กิจ
พิมพ์หน่อยครับพิมพ์หน่อยครับผมหาชื่อไม่เจอมันหาไม่ได้
จอย
โอเค
พี่จะบอกว่าเปเป้นี่แค่ PPAY แค่นั้นเอง
PPAP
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 ตึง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 
เดี๋ยวโดน
กดรับเลยครับผม
ตึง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 
ลิขสิทธิ์อีก เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก This is the pen
เนี่ย
โอเค ไปเลยไปเลย อันดับแรกที่เราจะเล่นก็คือ
บิว
เอา
Beauty นั่นเอง
บิวเหรอ
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากัน Beauty Blogger
เดี๋ยวนะ
เราจะมาแต่งหน้าพี่หมีกันเย้
เย
เหมือน
แต่พี่เกเป็นผู้หญิงไงไม่ต้องแต่งหน้าผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงต้องแต่งหน้าอยู่แล้วไง
้
รู้สึกเหมือนโดนล่อลวงไปทำสักอย่าง
พี่หมีเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเพียบเลย
เย้ อุ้ยคนนี้สวยอะคนเนี้ย
ไหนไหนคนไหน
นี
เขาเหรอ่คะเขาเหรอคะ
จ้ะ
เออ
โอเคเลือกเลยค่ะ ว่าจะทำอะไรนะคะ
ดราก้อนแคทเกมคอนโซล
อะไรอะคาเตอร์พิลล่าคืออะไรอะ
เอาแมวเอาแมวเอา cat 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 เอา cat เถอะ
แคทเหรอ
cat
แคทแคทแคท
แคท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 
cat cat
แคท
ก็เลือกแคทแล้ว
เลิกแล้วครับไม่ได้
โอ
ก็เลื้อกแคทแล้ว
ได้อะไรอ่ะเกมคอนโซลอีกแล้ว
เกมคอนโซลอีกแล้ว
เกมคอนโซล
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะแล้วทำคนเดียวด้วยนะ
ใช่ เกมคอนโซลนะคะ มันไม่ยากจนเกินไป
เกมคอนโซลมีอะไรบ้างอ่ะคือไม่เก่งเลย
Xbox 360 PS4
โอเค
โอเค คน ยังไม่มีเกมเลย เอ้ย
คงไม่มีใครสร้างเป็นไอเนี้ย ไอ คิวออฟวอลไอ
เกียวบอ
เออนั่นแหละ
มันยากจนเกินไปไหมบางทีอ่ะ
อีก3 นาที
โอ้ย3 นาที จะทันไหม ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
อะ ไม่ได้มันต้องเป็นจอแบบ 16:9 สิ
ต่อ9ด้วยนะ
ต้องทำอลังการแน่เลยอ่ะ
ไม่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการสร้างพวกนี้
แย่ แง่ จริงอ่ะ
ได้
ตึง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 
อ๋อเหลือ2 นาที คือเกมคอนโซลมันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานมาก อย่างน้อยต้องประมาณ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไป10 นาทีอ่ะ คอนโซล โอ้ยไม่ทันเร็วตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดว้าย30 วิคน
เวลาจะหมดแล้วเสียงเพลงก็เริ่มเร็วขึ้น
อะไรก็ไม่รู้
เสร็จกันยังเสร็จกันยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ อะไรวะกิ๊บยังไม่เสร็จเลยอะ
เสร็จแล้วเพราะว่ากากมาก
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย
10 วิ 10 วิ 10 วิ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
3 2
โอเคเสร็จก็ได้ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาโหวตกันนะคะ อันนี้คือโอ้โห
นี่อะไรครับผม
ของใครอ่ะเอากูดไปเอากูดไปให้คะแนนด้วยนะ
นี่ของ
ของเราเอง
ไม่เหรอ
อ๋อไม่มี อันนี้
ไปเลยอันนี้เอาแค่โอเคไปอันนี้โอเคไป
โหวตยังไงอะครับ
ก็เลือกสีเฉย
สีข้างล่างอะค่ะเฮ้ยอันนี้เอาแค่โอเคไปอันนี้โอเค
เฮ้ยอันนี้เพย์โฟเลยนะเพย์โฟ
ดูง่าย
ไม่รู้เหมือนกันเดา
เดา อันนี้
อะไร
อันนี้อะไร
ทำทีวีเสร็จแล้ว Xbox
โอ้โห Xbox เอากูด
กูด
ชอบทีวี
ไปเอากูดไป epic เลย epic เลย อะไร
อันนี้เฮ้ยอ๋อเป็นเหมือนแพดมือถืออะไรอย่างเงี้ย
เอาโอเคไปแล้วกันดูไม่ออก
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนแมงมุมมือ
แมงมุมเอาพูไป
อาจจะเป็นเครื่องเกมคิวบ์ก็ได้
พูไป
หน้าตาแปลกๆเฮ้ยนี่อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นจอทีวี
เอาโอเคไปแล้วกันดู
ยังไม่มีเกมไงยังไม่มีเกม
เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่จอ
อ๋อโอเคโอเคเอากูดไปกูดไป อันนี้อะไร
โหวตไม่ทัน
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้จอย
เขากำลังทำจอยเกม
จอ เอาโอเค
นี่จอยเหรอ
เอาโอเคไป โอเคไป อะไรวะเนี่ยเอ้ยอันนี้โอเค
อันนี้เป็น
เฮ้ย
อันนี้สวย
อยู่เอากูดเอากูด
ลงมานั่งเล่นแป๊บ
กูดกูด
พูดอะไรวะโอ้โหสาทำเต็มที่เลยเนี่ย
อ่ะ epic epic
โอ้
โอ้ legendary ดิ
อ่ะ epic epic
โหนี่มีทีวี
เออ
อันนี้มาเป็นคนเลย
ตั้งโอ้โห
ของเกสของเกสอันนี้ของเกส
เอา legendary ไปเลย
<laughs>
เอา legendary
ตะติดตะติด
ทำไวมาก อันนี้ของหนู
อันนี้เอาเลยเอา epic
เออโหวตกันเองโหวตกันเอง
เฮ้ยเอา legend เลยหมดกันเอง legend เลย
legend
เย้
ก็มีคนนั่งเล่นด้วยนะ
ทำจอใสด้วยนะเขาทำจอใสด้วย
<laughs> เขาได้ที่หนึ่งเปเป้ได้ที่สาม
ไอ้ยัง ไม่เคยได้มาก่อน
เย
โอ้ย้ทำได้ขนาดนั้นเลยนี่แบบ
อะไรวะทำเต็ม
นั่งเอ๋ออยู่
โอ้ยช่วยกันทำดีกว่าไปเล่นเป็นทีม
ที่ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเล่นเป็นทีมละสองคนดีกว่าค่ะ
เล่นเดี่ยวไม่ถนัด
โอเคออกปาร์ตี้ก่อนวิธีออกปาร์ตี้ก็คือพิมพ์ปาร์ตี้
อะ ดิสแตนเหรอ
ใช่ใช่หรือว่า party left ก็ได้ค่ะ
Disband อ๋อปาร์ตี้เลฟนะครับ
REAVE ก็ได้ค่ะ ออกยัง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 
พี่ มี left เหรอ LEFT
ใช่
ไม่ คน เขาสั่งไหมครับแล้วคุณพิมพ์ทับก่อนดิพี่เป
L E
อ๋อเหรอ
L E A V E
เอาอันนี้ก็ party left แปลว่าออกจากปาร์ตี้
ให้ พิมพ์ทับแล้วก็
อืม
เอา
ปาร์ตี้อย่างนี้แล้วก็
เอาอันเนี้ยพี่เป
อ้าวมันอันนาวคำมานะ
อันนี้อ่ะอันเนี้ย
เอาไว้รักด้วยเหรอ
วักดิ
นี่แหละ
ทำไมทำอย่างนี้
บอกแล้วจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่สำหรับพี่
โอเค
โอเคแล้วคราวนี้เราจะอยู่ทีมใครครับ
เบนเนี่ยเรียกว่าโง่ครับ
มาโอนอยออกกันดีกว่า
เอาไหนออก
แล้วโอ้น้องออกยังไงล่ะ
นี่ไงนี่ไงเอาแบบเป็น
หัว
มีหัวกัน
หัวตัวเองกับ
ก็เขียว
เขียวโอเคเป็นเลขสองเลขสาม
หัวกับเขียวโอเค
หัวเขียวหัวเขียว
นี่ อ่ะ
หัวกับเขียว
โอนอย
นอ
อ๋อย
เดี๋ยว
ออก โอ้ยหัว
เอาไหม
โอน
เลยเอาเดี๋ยวเขาจะมาอุดรกันหรอ
มีคนบัง
เดี๋ยวอย่าบัง
โอ้ยอย่าฟัง
มองไม่เห็น
ทำอะไร
อย่าฟัง
เฮ้ย เอาดอยออก
ออก
เอาออกก่อนแล้ว
นี่เอาโอเค
โอเคแล้วสาวก่อน
โอเค
มา
นอ
นอ
มองไม่เห็นสองคนน่ะ
เอาเรามองไม่เห็นเอาใหม่
น้อย
เอานอยออก
น้อยน้อยน้อย น้อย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 
โอ้โห เปเป้คู่กับพี่กิตนะคะ เกคู่กับ
พี่หมีใช่สิเราพี่หมีกับพี่เปไม่มีอะไรต่อกันแล้วไง
ไม่มี
เรา มาที่พี่กิตต่อเลยแล้วกัน
ฮะอะไรนะ
พี่กิตพิมพ์ปาร์ตี้แล้วก็อะไร
เดี๋ยวพี่หมี
ชวนแล้วพี่ชวนเปเป้แล้ว
ปาร์ตี้อะไรนะ
เดี๋ยว
ปาร์ตี้อินไว้แล้วก็ตามด้วยชื่อครับ เป็นวันไปเลย
แล้วก็ชื่อพี่หมีชื่ออะไรอ่ะ
เรียบร้อยครับ
คุมานะ
อ๋อ
อ่ะ
กดไหน
โอเคไม่ให้หัวตี้กดอย่างเดียว
หัวตี้ต้องเป็นคนกด
โอเค1 2 3
กดมาแล้ว
เรียบร้อยต่อไปรอดูว่าจะได้อะไร
โอเค Progress จอยเข้ามาแล้วครับ
เย้แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันสร้างนะคะเราต้องทำให้
ทีมใครจะสตรองกว่า
มีก่อนมี
รถตำรวจ
โอลิคา
potato
โต้
ซันตาคลอส skeleton นะคะ potato แมท potato potato
potato
potato potato
potato
potato potato เย้
เราทำอะไรดีกับ potato
ทำไงกันดีอะ
potato มันก็เป็นอันเหลืองๆ
รู้แล้ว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 
มันเป็นอันเหลือง
นี่เราทำเฟรนช์ฟรายทอด
เดี๋ยวผมทำรูป potato นะ
ทำจานให้หน่อยค่ะทำจานให้หน่อย
ได้ครับได้
ทุกคนไม่พูดเลยวะ
เดี๋ยวใจเย็นแบบมันเหมือนแบบกึ่งจะสมาธินิดหน่อย
ทุกคนไม่พูดอะไรเลย
นี่ระดับนี้
โอ้เราจะชนะไหมทุกคน
นั่นน่ะสิ
potato ใส่ detail อะ
มีเสียงอีอะอีอะด้วยนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ This is a potato.
ทำอะไรกันนะสองคนนั้นอะ
ทำ potato
ขอบคุณค่ะ โอเคทำจานเสร็จแล้วเนาะ
ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับใกล้แล้ว
Yes sir.
ทำจานเนี่ยทำ potato แบบเนี้ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแท่งๆงองๆงองง
เหลือ4 นาที
โอเคได้เนาะได้เนาะ
เดี๋ยวเรามานั่งหาไม่เจอไหนเนี่ย
โอ้ยจะทันไหมทุกคน โอเค
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อีกกี่นาทีอะคะอีก2 นาทีโอเคทันอยู่น่าจะทันอยู่ ว้าย โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำอะไรอยู่เหรอช่วยไหม
โคตรกดดันเลยโคตรกดดันทำถ้วยน้ำจิ้ม โอเค แล้วก็เอาอันนี้เป็นพื้นโอเค ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเกตวางพื้นแป๊บหนึ่ง
โอเคเอาขอบสูงอีกไหมครับ
โอเควางพื้นเสร็จแล้ว
โอ้
ว้าว
อะ
อุ้ย
ด้วยน้ำจิ้มนี่เอาอะไรใส่ดี
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเกตจะใส่อย่างนี้ลงไป
พี่กิต
ฮะ
ทำแก้วไหวไหม
ทำแก้ว
เดี๋ยวผมหาสีไม่เจออ๋อเจอแล้ว
เดี๋ยว มีน้ำรั่ว
นี่ไงให้รั่วลงมาแบบเป็นเหมือนแบบ
อ๋อหก
หยดย้อยหกหกบ้างเล็กน้อยอย่างงี้
ว้าทันไหมเนี่ย
เย่โอเค ได้อยู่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  อึบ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  อึบ อึบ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  ให้ถือในมือทั้งคู่เลยนะคะให้ถือในมือทั้งคู่เลยนะ
โอเคครับ
โอเค
นี่ทำอะไรอ่ะ
แก้วแดงแดง
มีแก้วด้วยว่ะทีมนู้นมีแก้วด้วย
ลืมแก้วลืมแก้ว
<laughs> โอ้โหเลิศ ทีมเราเลิศ
ฝาขาวฝาขาวฝาขาว
ยังไงทีมเราก็ต้องมีแก้วบ้าง
สูงเท่านี้ก็พอละแก้วเล็ก
โอเค <laughs> จะทันไหมเนี่ยอีก10 วิ อีก10 วิ
นี่ไง แก้ว
อีก10 วิ ทันไหม ไหนแก้ว
นี่ไงแก้ว
โอ้โห
หลอดหลอดหลอด
แก้วชัด
เอา
หลอดหลอดได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ๆแก้วเป็นบล็อกเลยเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
นี่ใครอ่ะ
โอ้โหนี่มาแบบ
ใครอ่ะ
โอ้
อลังการเลยเช่นไปเลย
โอ้โหเอา epic ไป epic ไป
นี่สร้างโต๊ะเลยเหรอ
ใครทำเนี่ย
โอ้นี่ปลูก
แต่มันก็ดูไม่เป็นอันนี้ปลูกมัน
สวนเลย
อะไรอุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
น่ารักเลย
น่ารักอ่ะ
epic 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 เดี๋ยวเราจะให้ทีมกันเองของเรา legend
น่ารักอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ค่อยเป็น potato เลยนะ
เดี๋ยวเอาแค่โอเคไปก่อนดูไม่ออกว่ามันคืออะไร
นี่เขาสร้างนรกเหรอ
นู่นมันมี potato หมุน
นี่ของเขาของเขา
แล้วไม่มีน้ำไหลๆเลยนั่นน่ะ
ของเขาเอาน้ำจิ้มไง
โอ้นี่คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ซอสพริกซอสพริก
โอเค
ซอสพริก
ซอสพริก
โอเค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 เอา
ซอสพริก
legendary ไป
อันนี้อะไรเนี่ยเอาโอเคไป
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่พื้นคืออะไรอ่ะ
มันฝรั่งไง
มีรถไฟด้วยทำไมวะ
อันนี้คือ
ว่างจัด
อันนี้คืออะไรอ่ะโอเคไปโอ
มันบดเหรอ มันบด
โอ้มันโบด
เคไป โอเค
หมดด้วยเหรอ
โอเคโอเค
มีป้ายบอกด้วยนะ
เนี่ย
ว่าอะไรมันบด
อะไรอ่ะ
มันฝรั่ง
มีตัวอะไร
Mister
ไงมันฝรั่ง
อ่ะ Mister
Potato Head ไง
บอย
Potato เหรอ
เฮ้ยเอา epic ไปเลยชอบ Mister Potato Head อะไรวะ
อะไรอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวเอาโอเคไปละกัน
ตัวอะไรกันเนี่ย
<laughs> อ๋อนี่ไงคนกำลังอ้าปากกิน potato
<laughs> จินตนาการสำคัญกว่าความโลก
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่โปเตโต้
โปเตโต้
อ๋อนี่ไง
โปเตโต้
ที่เหลือก็ตกแต่ง
potato ขี้แตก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 
เอาขี้แตกด้วย
เฮ้ยระเบิดอะไร
ถ้าโหวตไม่ทันเลยดู
อันนี้คือ
โป
อันนี้เอาโอ
เอา
เตโต้
เคไปละกัน
นี่เลย
หัวมันหัวมัน
คนขี้
หัวมัน
หัวมันคล้ายๆขี้เลย
<laughs> อะไรอ่ะ
อันนี้คนถือมันฝรั่ง
ไม่ใช่ถือบล็อก
โอเค
อ่ะโอเคโอเค
โอเคไปโอเคไป
อุตส่าห์ทำคนเต็มที่ให้หน่อยแล้วกัน
นี่
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายของแท้แมคโด
เป็นไง
เอ้ยนะ
นัลล์ก็มา
เฮ้ย legendary ดิ
มี แก้วน้ำด้วยนะเลเจนด์ด้วยของเรา
อันนี้ของพี่กิตเหรอโอเคเอา legendary ไปเลยโอเคเรียบร้อย
ใช่
โอ้ได้สามเลย
โด
ที่สาม
โอ
ยโดย้
ย เห็นไหมอันนี้มันน่ารักไปเลยได้แต้มเนี่ย
เราได้ที่ 5เร็วโดย
เป็นไงล่ะเจอแมคโดนัลล์เข้าไปของพี่กิต
เฮ้ยเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย